โควิดมาทำไง พายุมาทำไง แล้วน้ำท่วมคุณจะไม่สวดมนต์เหรอ เพราะพวกคุณไม่ได้สวดมนต์กันไง สวดกันผิดผิดถูกถูกๆขายหนังสือสวดมนต์แทน ถ้าคุณขายหนังสือสวดมนต์คุณจะรวยไหม
รวย
เออ
เออ
ขายมอไซค์ไปซื้อเรือดำน้ำ
โอ้โห มันตั้งสองร้อยล้านนะครับ
แล้วคุณมากู้ผมเนี่ย
ครับ
น้ำท่วมเลี้ยงปลา
น้ำท่วมเลี้ยงป่า เออ
ตอนนี้ขายเพชรขายของขายไม่ได้เลย
เพชรแยะไหมเราเพชรแยะไหม
ก็เยอะแยะเองแยะที่ร้านนะแยะ
อ๋อเพชรแยะ
แยะ
อ๋อ มีแต่เพชรแยะนะไม่มีคนเนาะ
กับเจ้าพ่อประยุทธ์
เจ้าพ่อยุทธ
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 เออ ไม่มีปะลูก
ไป
อืม
ตกลงจะเอ่อให้เจ้าพ่อลงเลยใช่ไหม
ลงเลยครับเจ้าพ่อครับ
โอเค โอเค
จะได้มีเรื่องราวให้ช่วยเหลือหน่อยเถอะ
โอเค โอเค เดี๋ยวผมผมลงเลยนะ ผมจะเรียกเรียกท่านเลยนะ
ครับ ครับเจ้าพ่อครับ
อืม เออโอ้โห
สาธุ
พ่อลงเลย
ลงแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้มาเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเจ้าพ่อ
ยังกูเมื่อยรอแป๊บนึง จะรีบไปไหนกันล่ะ
แหม
อืมปวดหลัง
นึกว่าลงแล้วอะสิ
เอออ่าอ่าอ่าลงลงลงที่ลงอืมโอ้โห
ตะคริวเจ้าพ่อตะคริวเปล่าเฮ้ยลงเฮ้ยลงแล้วลงแล้ว นึกว่า
ผมเพื่อนเล่นคุณเหรอ
จะพ่อมาจริงนะนะ
เจ้าพ่อมาแล้วเจ้าพ่อมา
โอ้มาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ
มันตะคงตะคริวเดี๋ยวโดน
ขอขอ
เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน
ขอโทษครับเจ้าพ่อ
เออ ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะ
ครับครับ
เออ แล้วนี่มามากันเยอะแยะเนี่ย
ครับ ก็
มาขอความช่วยเหลือ
มาขอความช่วยเหลือ
อ่าเดือดร้อนนะคะ
เจ้าพ่อ
เออ
ก็
โอ้โห นี่มานั่งหน้าสลอนนี่เดือดร้อนทั้งนั้นเลยเหรอ
ก็ตกที่นั่งเดียวกันหมดแหละเจ้าพ่อ
ใช่ ถ้าไม่เดือดถ้าไม่เดือดร้อนก็คงไม่มาหาเจ้าพ่อยุทธหรอก
อืม นะอีอ้วน ว่าไงอะคุณ
ช่วงเนี้ยเครียด
ว่ามา
เครียดมากเจ้าพ่อ
เรื่องอะไร
ว่าเราก็เนาะอยู่บ้านคนเดียวกับลูกกับหลานด้วย
อืม
ต้องหากินคนเดียวอะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ต้องออกจากบ้านบ่อย
อ่าแล้วไง อืม
ออกไปทำงานทำการกลัวโควิดจะมาติดลูกหลาน
อ๋อ เรื่องของเรื่องนี่คือเราออกไปทำงานข้างนอกบ้าน
ใช่
กลัวโควิดติดลูกหลาน
ใช่
ทนอีกนิดนึง คุณทนอีกนิดนึงนะ
ทำไมอะ
อีกไม่เกินเดือนสองเดือนนะ
แล้ว
เดี๋ยวโรงเรียนเปิดปุ๊บ คุณไม่ต้องกลัวโควิดติดลูกหลานแล้ว เดี๋ยวลูกหลานจะเอาโควิดมาติดคุณเอง
อ้าว
เราสรุปว่าเราไม่ได้เป็นตัวนำเชื้อ
เออใช่ไหมเราก็สบายใจ
อ๋อ
เออ
ถูกไหม
ถูกเออจบ
เจ้า
ปัญหาแก้ง่ายๆ คุณไม่คิดอะไรกันมากมายวะเนี่ย
เจ้าพ่อนี่ฉลาดจริง
เออ
ๆ นะ
โอ้สมแล้ว
เออ
แล้วเครียดอยู่ตั้ง
ที่เรามา
ตั้งเครียด
นาน
อ่ะ คุณพูดมาเจ้าพ่อฉลาดจริงๆ ถ้าผมไม่ฉลาดผมจะอยู่บ้านนี้เหรอ
โอ้
อ่ะ
อืม
แล้วอะไรเนี่ยอีเจอะไรเนี่ยฮะมาไหมมาไหมเราอะมาไหม
เป็นไงวะ
ฮะ
เจ้าพ่อเรียก เจ้าพ่อเรียก
มาหาใครมาหาใคร
เอาเรื่องอีเจมส์ที่ผม
เขาหาพี่ก่อน
อ๋อ มาหา
เราอะเรามาหาใครคุณอะมาหาใคร
มาหาหลวงพ่อครับ
หลวงพ่อที่ไหนอะ
หลวงพ่อที่ไหนล่ะ
มาหาเจ้าพ่อ
เออ
เข้ามาเลยเข้ามา
มาหาเจ้าพ่อไปนั่งหลับ เออ อะไรของคุณเนี่ย อะไรของคุณเนี่ย
เมื่อคืนไปวิทย์น้ำมา
ไปวิทย์น้ำไปวิทย์ทำไมน้ำ
น้ำท่วม
น้ำท่วม
ผมไปสาธิตการใช้เครื่องสูบน้ำเพราะผมขายเครื่องสูบน้ำ
อ๋อ คุณขายเครื่องสูบน้ำ
ครับ
ไปสาธิตให้เขาดู
ใช่
โอ้โห คุณนี่ทำอะไรไม่คิดนะ
อ้าว
ผมจะว่าคุณโง่ดีไหมเนี่ย
ทำไม
คุณขายเครื่องสูบน้ำคุณจะบ้าหรือเปล่า
เอาก็ตอนนี้น้ำท่วมเขื่อนแตกหลาย ๆ ที่น้ำเต็มไปหมด
คุณมาหาผมให้ผมแนะนำใช่ไหม
ผมจะขอให้หลวงพ่อช่วยให้ผมขายเครื่องสูบ
เจ้าพ่อ
เออเจ้าพ่อขายเครื่องสูบน้ำให้เยอะ
โอ้ ถ้าให้ผมช่วยเรื่องขายเครื่องสูบน้ำช่วยไม่ได้ เอาอย่างนี้ผมแนะนำนะ คุณรีบเลหลังเครื่องสูบน้ำมาให้หมดเลย
ๆ อุ้ยเลหลัง
อ่า ขายถูกๆไปเลย ขายทิ้งไปเลย
ผม ผม ผมทุนผมเครื่องละสี่ห้าหมื่นเดียวนะ
สี่ห้าหมื่น
อ่า
พันสองพันคุณขายไปเลย
อุ้ยจะดีอยู่
อ่ะถ้าคุณไม่มั่นใจไม่ไม่มั่นใจแล้วคุณจะมาหาผมทำไมเนี่ย อ่ะผมถามคุณหน่อยเนี่ย
อ๋อได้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 
เออ คุณขายทิ้งไปเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับไปขายเลย
เออ แล้วคุณไปขายหนังสือสวดมนต์แทน
ขขายอะไรนะ
หนังสือสวดมนต์เข้าใจไหมเข้าใจไหมนี่รู้เรื่องไหมเนี่ย
จะดีเหรอ
เอ๊ะคุณนี่รู้เรื่อง คุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอโควิดมาทำไง
ก็สวดมนต์
สวดมนต์พายุมาทำไง
สวดมนต์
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 แล้วน้ำท่วมคุณจะไม่สวดมนต์เหรอ
เออ
แล้วรู้ไหมทุกวันเนี่ยน้ำเข้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพชรบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นเอ่อโคราช หรือลพบุรีเนี่ยรู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไรอ่ะเจ้าพ่อ
เพราะอะไรอะ
เพราะพวกคุณไม่ได้สวดมนต์กันไง สวดกันผิดผิดถูกถูกๆถ้าคุณขายหนังสือสวดมนต์คุณจะรวยไหม
ลุย
เออ
เออ
โอ้ คุณนี่ทำไมต้องให้ผมสอนวะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวผมกลับไปขายหนังสือสวดมนต์
ดีมาก
ครับ เอาตามนี้เลย
เออ โอเค
ขอบคุณครับ
เออเนี่ยเนี่ยเชื่อผมเชื่อผม
ผมผม ผมขออนุญาตนะ
อ่า คุณเชื่อผม ผมอ่านหนังสือ ผมอ่านมาเยอะอ่านมาเยอะฟังผมเนี่ยฟังผม
เดี๋ยวสั่งผลิตหลาย ๆ เล่มเลยนะ ผมจองเลย
อ่าเห็นไหม
เรา เราก็จอง
เห็นไหม
สองพันเล่มสองพันเล่ม
นะญาติพี่น้องเราเยอะ
ว่าแต่ว่านะ เจ้าพ่อนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมสูตรมันเก่าเหลือเกินล่ะครับ เจ้าพ่อ
สูตรเนี่ยล่ะ
ครับ
จะไม่เก่าได้ไงอะมันจะแปดปีแล้วเนี่ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้
ไม่ลง
มันยอดมาก
แปดปี แล้วเสื้อกับกางเกงทำไมต้องมีเหลืองแดงอะครับ
อ่ะไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด
เป็นกลาง โอ้ มัชชิมามัชชิมา
เออ
โอ้ท่านนี่เป็นคนตรงฉินนี่
เป็นคนตรงฉิน
อืม ว่าไง คุณอะว่าไง
อ๋อ ตอนนี้ขายเพชรขายของขายไม่ได้เลย
โอ้ยขายเพชรเหรอ
อ่ะ
เพชรแย่ไหมเราเพชรแย่ไหม
ก็เยอะแยะแยะที่ร้านนะแยะ
อ๋อเพชรแยะ
แยะ
อ๋อ มีแต่เพชรแยะนะไม่มีคนเนาะ
Okay.
อื
อืมเอ้ยแต่ตอนนี้ คนก็แยะจ้ะ
เออไอ้นี่เงินของแปลกไปเพชรแยะเออเฮ้ยดีๆนะฉลาดนะเนี่ยเฮ้ยคุณนี่ฉลาดนะเพชรแยะ ดีไม่เดือดร้อนใครด้วย
อืม
ก็คนรวย
เนาะ คนรวย อืม
อืม นี่แหละ ไม่เหมือนอาชีพพวก
ตอนนี้ขายไม่
เดี๋ยว
ผมหรอก
ได้ ตอนนี้ขายไม่ได้ใช่ใช่ขาย
ขายไม่ได้ขายไม่ดี
อืม
ไม่ดี
เพชรเนี่ยนะ เก็บเก็บหรือไม่ก็เลหลังไปเลย ไปจำนำไปเลยขาดทุนช่างมัน
ไปจำนำ
เออ เดี๋ยวจะแนะนำให้
อ่ะ จะทำอะไรเลยจ๊ะ
ทำอะไรดีอืม
จ้ะ
ช่วงนี้น้ำท่วมใช่ไหมเออ ต้องสวดมนต์กันเนาะ
อ่ะ
ขายธูปเทียน ขายธูปกับเทียน
ขายทูบเทียน
แล้วมันจะได้กำไรพอกับขายเพชรไหม
เฮ้ยจำนวนเยอะมันก็ได้สิ รู้ไหมตอนนี้คนเริ่มสวดมนต์กันแล้วการสวดมนต์ต้องจุดธูปจุดเทียนก่อนใช่ไหมเนี่ยดูเด้ของเจ้าพ่อนั้นต้องจุดธูปจุดเทียนเห็นไหมล่ะ
อืม ใช่ใช่
เออ
เออ แล้วเองจะขายดียิ่งกว่าเพชรอีก ตอนนี้จะบ้าแล้วขายเพชร โควิดก็มาพายุก็มาน้ำก็ท่วมคนจะเอาตังค์ที่ไหนมา
ก็ถึงว่าสิ ไม่มีคนมาซื้อเลย
เออมีตังค์แค่ห้าพันต่อเดือนโอ้โห แล้วมีไม่กี่เดือนจะไปซื้อเพชรมึงจะบ้าหรือไง
อืม
อื
เออ พวกคุณนี่
ม
No.
ทำอะไรคิดมั่งสิ สมองสมองเนี่ยคิดมั่ง
โอ้โห
นะ หัวไม่ได้มีไว้ผมขึ้นอย่างเดียว
ต้อง
อืม
ต้องขาย
เจ้าพ่อพูดถูกนะ
เจ้าพ่อ
เออ
84 ล้านเซลล์
เออ
เออ
นี่เลยเจ้าพ่อ 84 ล้านเซลล์
เออ ไอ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 หนุ่มนี่นี่พูดจาดีไอ้หน้าตาก็ดีเว้ย
Okay.
เอ
เออ
อ นี่นี่นี่คนนี้เข้าท่าเข้าท่า
แม่ อืมอืมอืมแต่เจ้าพ่อเนี่ยมองคนออกเลยนี่
นะ เออ
รู้เลยเนาะ
แล้วเราว่าไงเราอ่ะ
โอ้ผมก็ช่วงนี้ตั้งแต่น้ำท่วมมานะเจ้าพ่อทำนาทำไร่เหนื่อยใจเหลือทนไม่ว่าหน้าแล้งหน้าฝนหมองหม่นหมดกำลังใจทำนาขาดน้ำทำสวนก็ขาดกำไร
อืม อืม เดี๋ยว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 
ฮะ
เดี๋ยวมึงเก็บไว้สักครึ่งเพลงไว้ให้กูไปเปิดฟังเองได้ได้นะ
เอา
เออ มึงมาซะหมดเลย เดี๋ยวกูไม่ได้ฟังต้นฉบับ ต้นฉบับก็จะเคืองเอานะ
ขอโทษครับเจ้าพ่อ
เออ
แหม
แม่ไอ้นี่จะหาเรื่องอันนี้หาศัตรูเนี่ย
แหม
แม่ต้นฉบับเขารู้เลยเขาเคืองใจหาเลย
แหมเขาไม่ฟ้องหรอกนะนิดนิดหน่อยหน่อยๆ
ไอ้ฟ้องเขาไม่ฟ้องหรอกแต่เขาเคืองในใจ
อืม เหรอ
แม่งลากมาทั้งเพลงมันจะบ้าไงเออ
เออ
คิดบ้างเนี่ยคิดบ้างคิดบ้างทำอะไรคิดบ้างอ่ะว่ามาว่ามามีอะไร
อืม ก็นั่นแหละครับ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกแหละครับเจ้าพ่อ
อืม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 
น้ำท่วมสวน
อ่า
ท่วมไร่นา
อืม
ตอนนี้ทุกอย่างก็แปรเปลี่ยนไปหมด ล่มสลาย
อืม
ก็เลยจะมาหวังที่พึ่งทางใจนี่แหละแนะนำให้หน่อย
น้ำท่วมน้ำท่วมสวนท่วมไร่นา
ท่วมหมดเลย
สมองแค่นี้ไม่คิดไม่ได้เหรอ
ก็จะให้ทำยังไงล่ะมันหมดตัวแล้วเนี่ย
อ้าวน้ำท่วมก็เลี้ยงปลาสิ
หา
น้ำท่วมเลี้ยงปลา
น้ำท่วมเลี้ยงป่า เออ
เอาอย่างนี้นะ
เอายังไงเรา
ที่เรามีเยอะใช่ไหม
สองร้อยกว่าไร่ครับเจ้าพ่อ
โอ้ยสองร้อยกว่าไร่ ไม่ต้องไปทำไร่พืชสวนไร่นาอะไรอ่ะ
ให้ทำยังไงอ่ะ
ปล่อยเช่าเว้ยปล่อยเช่า
Okay.
อุ้ยทำมาแต่อ้อนแต่ออกไปปล่อยคนอื่นเขาเช่าได้ไงล่ะ
อ่า นี่ไม่ได้รู้อะไรเลย แล้วการปล่อยเช่าดีๆนะอย่าปล่อยให้คนไทยเช่า
เอ้าทำไมอ่ะ
ปล่อยให้ต่างชาติเช่า
อุ้ย ไปปล่อยต่างชาติเช่ามันโกงเราทำไงอ่ะเจ้าพ่อ
มันจะโกงได้ยังไง เราทำสัญญา 99 ปีทำยาวๆ
โอ้โหสัญญา
เออ
99 ปี
เออ
ผมอายุ 40 กว่าแล้วไม่ตายหาก่อนเหรอเจ้าพ่อ
เออ
เก้าสิบเก้าบวกสี่สิบเออร้อยสามสิบเก้า
นั่นน่ะสิ
มึงตายก่อนแน่ มันมีวิธีหนึ่ง
ทำยังไงอะเจ้าพ่อ
ตายปุ๊บมึงรีบเกิดใหม่
ตายแล้วเกิดใหม่
เออ
Okay.
เกิดมาเอาที่สองร้อยไร่เนี่ยนะ
เอาคืน เงินก็ได้ที่ก็ได้
เหรอ
เออ
โอ้ยจ๋าทุเจ้าพ่อเฮ้ยแนะนำดีมากนี่
เป็นไงเป็นไงเป็นไง เอ อ
เดี๋ยวแกช่วยเตือนฉันด้วยนะ
ได้ได้ได้
เออ เวลาตายแล้วฉันจะได้มาเกิดใหม่เออ
เอาแล้วฉันล่ะ
เออ
ฮะ
ฉันจะตายด้วยไหม
เรื่องของมึงไง แหมเจ้าพ่อแนะนำดี
เออดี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 ฝากฝังไว้นะเออให้มันเตือนนะให้มันเตือนนะเออ
โอ้ เออ เออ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 ครับครับ
อย่าลืมเตือนให้มันเกิดใหม่นะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันลืมเกิดนะเนี่ย
เออ อย่าลืมเตือนนะ
ว่าไงน่ารอน่ารอ
เจ้าพ่อครับ
ครับ
ผมขับมอไซค์วิน
ขับมอไซค์วิน
ครับขับมอไซค์วินตอนนี้น้ำท่วมถนนหนทางไปหมดเลย
อ๋อขับมอ
วิ่งไม่ได้เลยหลวงพ่อ
ขับมอไซค์วินน้ำท่วมถนนหนทาง เออมันก็ไปไม่ได้เนาะ
อ่า
แล้วมอไซค์มันคันนิดเดียวนะ
คันนิดเดียว
นั่นน่ะสิ
เออ
ขับอยู่วินไหนอ่ะ
เอางี้เอางี้จะให้จะให้ช่วยใช่ไหม
ครับ
ช่วยไม่ได้ แนะนำได้ไหมแนะนำ
อ่ะทำยังไงล่ะ เจ้าพ่อ
ขายมอไซค์
อ้าวแล้วผมจะเอาอะไรทำกินน่ะ
เฮ้ย ขายมอไซค์ไปซื้อเรือดำน้ำ
โอ้โห
โอ
มันตั้งสอง้ร้อยล้านนะครับน่ะผมจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ
ก็ไม่เป็นไร นี่ เดี๋ยวมากู้เนี่ยมากู้เจ้าพ่อเนี่ย
โอ้
แล้วคุณมากู้ผมเนี่ย
ครับ
แล้วคุณรู้ไหมคุณขี่มอไซค์ปีนะเท่าไหร่
โอ้ปีหนึ่งก็ได้ประมาณสักไม่กี่หมื่นเอง
No.
ปีไม่กี่หมื่น
ใช่
หักลบแล้วเบ็ดเสร็จแล้วเหลือไม่กี่หมื่น
เหลือไม่กี่พัน
เอ้ย เป็นปีชนะเหลือไม่กี่พันแหมแสดงมึงเที่ยวกะหรี่บ่อยทีเนี่ยเฮ้อไอ้นี่
ครับ
เอาเงินออกไปนอกเส้นทาง
ครับ
เงินทองเก็บไว้มั่ง
ครับ
นะ ซื้อเรือดำน้ำ
ซื้อเรือดำน้ำ
No.
เออ แล้วรู้ไหมการซื้อเรือดำน้ำเนี่ยมันมีวิธีมีขั้นตอนของมัน
เป็นยังไงเหรอ
ช่วงนี้น้ำมันขึ้นแม่งแทบทุกวัน
โอ
ซื้อเรือดำน้ำแล้วบอกเขาบอกไม่เอาเครื่องที่ใช้น้ำมัน
้
เอาเอาเครื่องใหม่ เครื่องเคยเห็นเคยเห็นหัวจักรรถรถไฟโบราณไหม
เอาเครื่องใหม่ อ๋อครับครับ
ใช้ถ่านใช้ฟืน
อืม
น้ำมันไม่ต้องไปแคร์
อืม
แล้วรู้ไหมว่าทำไมน้ำมันมันขึ้นทุกวัน
ทำไมอ่ะเจ้าพ่อ
ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกไอ้พวกเนี้ยมันเรียนไม่สูงไง
ที่ทำให้น้ำมันขึ้นเนี่ยนะ
เออ ถ้ามันเรียนสูงนะมันต้องสะกดคำว่าลงเป็น ไอ้หาพวกนี้มันกดสะกดคำว่าขึ้นอย่างเดียวเลยอะ
Okay.
อื
โอ
คำว่าลงสะ
้
ม
กดไม่เป็นไง
มันเป็นอย่างนี้เอง
โอ
แสด้งว่าเรียนไม่สูง
มันอยู่ที่ต่ำ
เออ
โอ้ เรียนต่ำ โอ
เออใช่ไหมถ้าสะกดคำว่าลงเป็นน้ำมันก็ไม่แพง
้ อืมอืมอืม
ตอนนี้ลิตรสามสิบกว่าบาทแล้วนะ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมเออ และดีกับมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วยเรือดำน้ำ
ผมไปต้องไปซื้อเรือดำน้ำ
Okay.
เออ
แล้วผมจะไปกู้ที่ไหนนะครับ
นี่ไงเขามากู้ผมนี่ไง
โอ
เฮ้ยผมบ้อกคุณไม่ฟังไงเนี่ยผมบอกว่ากู้ผมเนี่ย
กับเจ้าพ่อ กับเจ้าพ่อประยุทธ์
เจ้าพ่อยุทธเจ้าพ่อยุทธ
จะพอยุทธ
เจ้าพ่อยุทธ
เออ ไม่มีปะลูก
อืม
ไม่ปะลูกนี่ ไม่ขาดลูกไม่ต้องปะนะ ไม่มีขาดนี่นี่นี่ลุกให้ลูกดูนี่ไม่ไม่ไม่ขาดเห็นไหมลูก เออ ไม่ต้องปะลูกไม่ต้องปะไม่ต้องปะ อืม
ถามจริงๆ หลวงพ่อเจ้า
หลวงพ่ออีกแล้ว
พ่อ
เออ เจ้าพ่อทำไมดุจัง
อะไรนะ
ทำไมเสียงดุจัง
โอ้ไม่ดุไม่ดุผมเป็นคนอย่างนี้แหละผมเป็นคนเปิดเผยเพราะคนเปิดเผยจะเสียงดัง
โอ้
อืมอืม
เข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ
เข้าใจ
ครับ
เออมีอะไรถามถามถามมาวันนี้วันนี้ไม่โกรธวันนี้ไม่โกรธถามมาเลย
ขอถามสักหน่อย
อืม
เออ
ไหนๆมันจะตายก่อนแล้วเนี่ยไอ้
เออเออ
เนี่ยผัวเนี่ยมันจะตายก่อนเนี่ยตอนที่เราอยู่เนี่ย
อืม
อยู่คนเดียวเนี่ย
เออ
ถามเจ้าพ่อจะให้หนูอะขายอะไร
อื
อาชีพน่ะ อยากจะขอ
มขายอะไรใช่ไหม
ขออาชีพอะ
อืมเดี๋ยวก็นะ น้ำท่วมใช่ไหม
ค่ะ
น้ำท่วม เออเฮ้ยขายน้ำอบ ขายน้ำอบ
เอ้า
ขายน้ำอบ
ทำไมทำไมต้องขายน้ำอบล่ะคะ
อ้าวน้ำท่วม น้ำท่วมเดือนไหน เดือนนี้เดือนอะไร ตุลากันยา เมษาได้เล่นสงกรานต์มากี่ปี ไม่ได้เล่นสงกรานต์กี่ปีแล้วเนี่ย
สอง
โอ้
อ๋อสอง
ปี
สองปี
ปี
สองปีเต็มๆ
แล้ว
ปี
เลยสามปีด้วยเจ้าพ่อ
เออ
โอ
เออ
เนี่ยน้ำท่วมเนี่ย
้ย
ทำ
เล่นสงกรานต์
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ เล่นสงกรานต์
เออ
แล้วน้ำอบ
ก็ขายได้
อ๋
อื
แป้งก็
ม
อ
ขายได้ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออเพราะว่าพอเมษาปุ๊บโควิดมาแรงเออไม่ได้เล่นอีกแล้วสงกรานต์
เออ แล้วทำยังไงอ่ะ
อ้าวเลื่อนเวลาสงกรานต์มาเล่นเป็นช่วงนี้เลย
เล่นก่อนเลย
เออ
เล่นตอนน้ำท่วมนี่เนาะ
เออ
โอ้
โอ้
แล้วน้ำก็ไม่ขาดแคลนด้วย ช่วงเมษาสงกรานต์ใช่ไหมบ้านเมืองเรา
น้ำแรง
อ่าน้ำก็แรง
โอ
เล่นกันให้ตักน้ำทีละน้อย
้
ให้ใช้ปืนฉีดยาไอ้น้ำเล็ก
เออ
ๆ มันจะสนุกอะไร น้ำท่วมบ้านเราสาดแม่งไปเถอะ ยังไงน้ำเราก็ไม่เสียค่าน้ำด้วย
อืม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 
เออ
ขายน้ำอบไปด้วย เล่นน้ำน้ำท่วมไปด้วย
เออ เออ
ความคิดดี
ไอ้นี่ก็น้ำท่วมเหมือนกันใช่ไหมที่บ้านอ่านี่เอาสบู่โอย่าไป
น้ำ ไปทำยังไงอะ
อาบน้ำท่วมก็อาบแม่งทั้งวันเลย
โอ
แช่ไปกลางบ้านเนี่ยอาบไปเลย
้
เออใช่
เนี่ย ถูสบู่ไปนะเดี๋ยวจะผ่องวันนี้อีกปกติขาวอยู่แล้วนะเออ แต่แก้ออกมาอย่างอื่นคงไม่ขาวแล้วมึงอ่ะ
แหมเจ้าพ่อเขาพูดไปมันก็ต้องมีดำบ้างแหละ
เออ
เป็นบางที่
อย่างน้อยๆตาก็ดำเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
เนี่ยเจ้าพ่อเจ้าพ่อกับตาดำเห็นไหม
เอ
เนี่ยนะสบู่โอย่านะสบู่ทองคำหัวอันนี้ดีสุดยอด
อ อืม
แล้วไม่เปลืองน้ำแหม
วิธีใช้ใช้ยังไงอะ
เขาหยอกเล่นเขาหยอกเล่น
อีหนูนี่สบู่จะใช้ยังไงเขาก็ใช้ถูสิ
ฮะ
เออไปฟอกตัว
ใช้ถู
อืม
ฟอกตัวฟอกหน้าค่ะ
แล้วตอนนี้ดีนะเขาลดพิเศษนะ จาก 299เหลือ 129 บาท รีบสั่งนะเดี๋ยวเดือนหน้าจะขึ้นละ
อืม อืมเดี๋ยวทดลองใช้ก่อนใช้ดีเดี๋ยว
เออ
มาซื้อยกย้
ได
กลังเลย
นะ โอ้ยคนใจดีเอาไปเลยเอาไปลองไปลอง
เออ
129 บาท
เดี๋ยวโอนแล้วกัน
หืม
เดี๋ยวโอน
ไม่ชอบชอบเงินสด
สดไม่มีนะสิ
เอาไม่มีไม่ให้
ใจร้ายแล้วขับอยู่วินไหนล่ะ
เฮ้ย
อืม
จะเป็นขาประจำ
จะเฮ้ย
อยู่วัดดอนใหญ่ วัดดอนใหญ่
เหรอ จะได้โทรเรียกตลอด เดี๋ยวขอไลน์หน่อยนะ
นี่นี่เธอ
ฮะ
แม่
อย่าไปอยากอย่าไปซ้อนมอเตอร์ไซค์น้องก็เลยอย่างเธอเนี่ยหุ่นเธอนั่งไม่ได้หรอกมอเตอร์ไซค์อ่ะ
อุ้ยดีนะ สมัยนี้วัยรุ่นเขาใช้ยกหน้า อันนี้ไม่ต้องใช้เลย พอนั่งก็ยกเลยอืม
เออ แหมจากเป็นคนเรียบร้อยเริ่มตอแหลซะแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว เห็นเด็กๆไม่ได้
เทรนเทรนฮิตพี่เทรนฮิต
ไม่ได้
คนอ้วนเทรนฮิต
เหรออ๋อชอบชอบอ้วนใช่ไหม
ใช่ ชอบคนอ้วนใช่ใช่
เออ มันไม่เป็นไรหรอกไอเนี่ยมันไม่อ้วน
พี่โก้พี่โก้โทษนะพี่โก้
ไม่ติดพุง
โอ้ยตำรวจมาครับตรงนู้น
เฮ้ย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 ไปไปไป
ครับ ไปก่อนนะครับพี่
เฮ้ย
ไปไปเฮ้ยเฮ้ย